ที่เอาไว้เขียนคำสั่งให้ตัวละครเนี่ยเคลื่อนไหวหรือเดินตามใช่ไหมคะ และสามารถใส่รูปใส่เสียงอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ ทีนี้ ต่อไป คู่มือคำสั่งนะคะ ลูกที่เราเคยเรียนกันไว้แล้ว คุณ Kru_RunG ทำเป็นเล่มแบบนี้ไว้ให้เด็กๆแล้วเผื่อเด็กๆคนไหนอยากทบทวนนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะลูกนะเดี๋ยวเรามาทบทวนคำสั่งก่อน คู่มือคำสั่ง ที่เราเคยเรียนแล้วนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 14 คำสั่งนะคะ อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะคะลูก ต่อไปเป็นคำสั่งที่ หน้าต่อไปนะคะลูก จะมีแถบชุดคำสั่ง พื้นหลังคำสั่งก็มีเด็กๆคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ ต่อไปอันนี้อะไรคะลูกแก้ไขรูปภาพใช่ไหมคะลูกแก้ไขรูปภาพใช่ไหมเอ่ย คำสั่งพวกนี้เด็กๆก็คุ้นเคยกันแล้วสามารถเปลี่ยนชื่อตัวละครก็ได้ หรือจะทำซ้ำ ตัวละครก็ได้นะคะ เปลี่ยนสีเปลี่ยนรูปร่างเพิ่มเติมได้หมดเลยนะจ๊ะ มีในเล่มนี้คุณ Kru_RunG จัดทำไว้ให้ในเล่มนี้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกที่เด็กๆเคยเรียนมา อันนี้เป็นการแก้ไขภาพนะคะ ต่อไปชุดคำสั่ง เรามาทบทวนชุดคำสั่งก่อนดีกว่า ชุดคำสั่งจะเริ่มจากชุดคำสั่งเริ่มต้นเป็นสีอะไรคะคำสั่งสี เหลืองนะคะ เราจะเริ่มต้นเขียนคำสั่งต้องใช้ธงสี เขียวเริ่มต้นเลยนะคะลูก ต่อไปชุดคำสั่งที่2คือคำสั่งเคลื่อนไหวเป็นคำสั่งสี ฟ้าจะมีเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ขึ้นลงกระโดดก็มีเลี้ยว เลี้ยวก็มีนะคะลูก มีเลี้ยวซ้ายกระโดดก็มีนะคะ แล้วก็ให้กลับมาที่เดิม ต่อไปคำสั่งค่ะ แสดงลักษณะก็คือใส่คำพูดก็ได้ ย่อตัวใหญ่หรือขยายก็ได้ ย่อก็ได้นะคะลูก จะเป็นชุดคำสั่งสี ชมพู โอเค ต่อไป ชุดคำสั่งเสียงเด็กๆอาจจะใส่เสียงป๊อกแป๊กก็ได้ แต่เป็นชุดคำสั่งสีอะไรคะ สีเขียวนะคะลูก ต่อไปชุดคำสั่งควบคุมก็คือ สามารถตั้งเวลาให้เขารอได้ แล้วก็เพิ่มความเร็วให้ได้ใช่ไหม อยากให้เขาวิ่งเร็วขึ้นก็สามารถใส่คำสั่งนี้ได้นะคะ จะแทนสีอะไรคะลูก สีอะไรคะคำสั่งสีส้มนะคะลูกและคำสั่งสุดท้ายก็คือคำสั่งจบจะเป็นสี แดงเก่งมาก จะมีอยู่3คำสั่งคือจบเลยด้านบน แล้วก็ทำซ้ำตลอดกาล และก็เปลี่ยนฉากนะ ทีนี้เราทบทวนกันแล้วค่ะลูก อันนี้ก็จะเป็นการบอกกล่าวการใช้คำสั่งนะคะ แต่ละคำสั่งสามารถใช้ในนี้ได้อยู่ในนี้นะ โอเค อ่ะเด็กๆทบทวนกันมาได้ส่วนหนึ่งแล้วทีนี้เราจะไปทำโปรเจกต์ท่องทะเลสมุทรสาครกันแล้วนะพร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเปิดโปรแกรม Scratch Junior ได้เลย เดี๋ยวคุณครูบุ๋มรอนะใครเปิดเสร็จแล้วให้เด็กๆกดคำสั่งบวกนะคะลูกบวกนะคำสั่งบวกก่อนนะลูก คำสั่งบวกนะลูกนะคำสั่งบวก เพื่อเพิ่มนะคะเพื่อเพิ่มหน้าจอเพื่อเพิ่มงานใหม่ขึ้นมานะคะลูกได้ไหมคะลูก นั่งให้เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยไหมคะอย่าเพิ่งทำนะเดี๋ยวทำพร้อมกันนะคะบวกอย่างเดียวก่อนนะ บวกอย่างเดียวก่อนนะคะ <coughs> รอก่อนนะคะเดี๋ยวทำพร้อมกันนะ บวกก่อนค่ะบวกขึ้นงานใหม่ขึ้นมาก่อน นะครับกดที่รูปบ้านเลยครับลูกโฮมโอเค ทีนี้อันนี้คือโปรเจกต์ตัวอย่างโปรเจกต์นะไม่ต้องทำเหมือนครูบุ๋มก็ได้นะคะลูกอันนี้ตัวอย่างโปรเจกต์แล้วนะ ทีนี้ขั้นตอนแรกคือครูบุ๋มจะเปิดงานขึ้นมานะคะไปที่สัญลักษณ์อะไรคะลูก Scratch Junior นะคะลูกเห็นไหมอันนี้เป็นรูปถั่วนะคะ เข้าเรียบร้อยแล้วเข้าเรียบร้อยแล้วนะ ไปที่รูปบ้านแล้วไปที่บวกใช่ไหมคะลูกบวกนะแต่ครูขออนุญาตเปิดตรงนี้ก่อน ทีนี้วันนี้เรามาดูคร่าวๆนะคะโปรเจกต์งานของเราจะมีตัวละครประมาณนี้ค่ะลูกนั่งดีๆค่ะเดี๋ยวตก ตัวละครประมาณนี้ท่องทะเลเมื่อกี้คุณครูบุ๋มพาไปดูใต้ท้องทะเลแล้วใช่ไหมลูกมีสัตว์อะไรบ้าง มีสัตว์อะไรบ้างใต้ท้องปลาไหลมี ปลาหมึกแล้วมีอะไรอีก
แมงดา
แมงดาอู้แมงดาด้วยเหรอ แล้วอะไรอีกอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำเดี๋ยวทำพร้อมกันค่ะลูกอย่าเพิ่งทำเดี๋ยวทำพร้อมกันนะ บอกว่าให้กดบวกก่อนใช่ไหมลูก
โอเค
<coughs> อะไรอีกมีอะไรอีกคะ
ต้องเลือก
ปลานิโม่ด้วยปลาการ์ตูนด้วยใช่ไหม ปลาดอลลี่ด้วยนะคะไปกดคลิกไปที่หน้าจอนี่ค่ะลูกแล้วก็บวก ทีนี้เรามาดูโปรเจกต์งานนะคะลูกอ่ะเด็กๆขา เด็กๆจ๋า เด็กๆจ๋า เด็กๆฟังก่อนนะคะลูกเด็กๆฟังก่อนนะ การเคลื่อนที่หรือการเขียนคำสั่งให้แต่ละตัวละครเด็กๆเห็นไหมคะลูกมันจะมีความแตกต่างกันนักเรียนดูบนหน้าจอก่อนนะนักเรียนดูบนหน้าจอก่อนนะคะลูกอ่ะ Look at me มองมาที่หน้าจอครูบุ๋มนะ มองมาที่หน้าจอครูบุ๋มนะ เราบอกว่าเดี๋ยวเราทำพร้อมกันหรือมองบนที่หน้าจอก่อนครับ อ่ะ ทีนี้นักเรียนสังเกตไหมคะว่าตัวละครแต่ละตัวละครของครูบุ๋มอ่ะการเคลื่อนที่ต่างกันเห็นไหมคะลูก เราจะใช้คำสั่งเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันไม่สนุกเราต้องใช้หลายๆคำสั่งทีนี้นักเรียนดูไหมเห็นปลาไหมคะลูกปลาบางตัวก็จะว่ายตรงๆไปใช่ไหมคะตรงๆไปตรงๆมาเห็นไหมคะ กบก็จะมีการกระโดด เห็นไหมคะจะมีการกระโดดด้วย ทีนี้พร้อมหรือยังที่จะไปทำพร้อมไหมคะ ขั้นตอนแรกนะคะลูกขั้นตอนแรกให้เพิ่มพื้นหลังค่ะลูกเพิ่มพื้นหลังทำยังไงเนาะ เพิ่มพื้นหลังทำยังไงเนาะคลิกที่ background ใช่ไหมคะ background นะคะลูกคลิกที่ background แล้วก็เลือกฉากทะเล นะคะลูกก่อนที่จะไปฉากทะเลหนูปรับเปลี่ยนได้นะที่รูปพู่กันลูกนี่สามารถปรับเปลี่ยนได้จะให้สีสวยๆกว่านี้สามารถทำได้นะลูกนะ ปรับเปลี่ยนพื้นหลังให้ครูบุ๋มหน่อยค่ะลูก ปรับเปลี่ยนพื้นหลังให้ครูบุ๋มหน่อยค่ะ ปรับเปลี่ยนพื้นหลังได้เลยนะเพิ่มสีเปลี่ยนสีปะการังเอาให้สวยๆเลยนะสวยที่สุดเลย เปลี่ยนสีได้นะคะลูกอยากทำให้พื้นหลังสว่างขึ้นมาก็เลือกสีสว่างสว่างหน่อยนะคะ เลือกสีสว่างสว่างนิดนึง
ก็นี่ไงงานใหม่
เรียบร้อยหรือยังคะ เรียบร้อยหรือยังลูก มีบางคนใส่สีโอ้โหสีสดใสมากเลยสีเหลือง ได้ค่ะได้ใต้ท้องตอนมืดเป็นไงบ้างข้างหลัง วิวไหนคะลูกเมื่อกี้เราคุยกันว่าวิวไหนคะ พื้นหลังสีไหนคะ ปรับเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยนะคะลูกปรับเปลี่ยนสีตามใจชอบเลย
น้ำเขียว
อะไรคะน้ำเขียว อะไรสีเขียวเหรออ๋อโอเค
ของหนูเป็นทะเลดำ
ทะเลดำเลยเหรอโอเคถ้าทะเลสีดำตัวการ์ตูนต้องสีสดๆใช่ไหมจ๊ะ คะ
เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงิน
ได้ครับใครเสร็จแล้วใครตกแต่งเสร็จแล้วนะจ๊ะติ๊กเครื่องหมาย ถูกรอได้เลย ติ๊กเครื่องหมายถูกรอได้เลยลูกติ๊กเครื่องหมายถูกรอได้เลย ติ๊กเครื่องหมายถูกรอได้เลยนะคะ นั่งให้เรียบร้อยลูกนั่งให้เรียบร้อย จะลบใช่ไหมคะลูกนี่ค่ะ โอเค เรียบร้อยใครถูกใจแล้วค่ะครูขาติ๊กถูกได้เลยติ๊กถูกได้เลยนะจ๊ะติ๊กถูกได้เลย ติ๊กถูกได้เลยนะจ๊ะ ติ๊กถูกได้เลยเสร็จแล้วติ๊กถูกเลยนะคะลูกติ๊กถูกเลย เรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยหรือยังจ๊ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะลูกตัวละครหลักจะเป็นตัวละครรูปถั่วใช่ไหมคะถ้าต้องการลบทำยังไงเอ่ย
กดค้าง
ทำยังไงไหนคุณหน้ากรไป โชว์ให้เพื่อนดูหน่อยทำยังไงนะคะกดค้างที่ตัวละครดูเพื่อนโชว์นะดูนะกดที่ตัวละครอ๋อโอเคขอบคุณนะคะอ่ะทีนี้ ตัวละครตัวแรกเด็กๆจ๋า เด็กๆจ๋าตัวนี้ค่ะลูกค่ะ ตัวละครตัวแรกเราจะทำให้เคลื่อนไหวไปทางทิศทางเดียวกันก็คือปลาค่ะลูกเพิ่มปลาขึ้นมาหนึ่งตัวปลาอะไรก็ได้ค่ะหนึ่งตัวเพิ่มปลาขึ้นมาหนึ่งตัว เพิ่มปลาขึ้นมาหนึ่งตัว เพิ่มปลาขึ้นมาหนึ่งตัวค่ะ เพิ่มปลาขึ้นมาหนึ่งตัวนะเราจะสั่งให้ตัวละครหนึ่งตัวค่ะลูกให้ ใช้คำสั่งไปทิศทางเดียวค่ะลูกทิศทางเดียวเห็นไหมคะทิศทางเดียวเพิ่มปลาขึ้นมาหนึ่งตัวก่อนนะคะ เพิ่มหรือยังโอเค เพิ่มปลาขึ้นมาหนึ่งตัวก่อนนะทีนี้เราจะใช้คำสั่งนะคะให้ทิศเคลื่อนไหวไปคนทิศทางเดียวกัน พร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วครับ
ทีนี้ นักเรียนมอง look at me ก่อนมองมาที่ครูปุ๋มก่อนบนหน้าจอจะเป็นคำสั่งคือเดินไปทางไหนคะเลื่อนไปทาง ขวามือใช่ไหมแค่หนึ่ง หนึ่งครั้งใช่ไหมคะแต่ใช้คำสั่งอะไรลูกทำวนซ้ำตลอดใช่ไหมเด็กๆลองทำตาม ดูซิเด็กๆลองทำตามครูบุ๋มก่อนเพิ่มที่ตัวปลาคลิกตัวปลาหนึ่งครั้งค่ะ เรียบร้อยหรือยัง เสร็จแล้วใส่คำสั่งค่ะลูกใส่คำสั่งให้ เดินไปด้านขวา ตลอดเลยอย่างนี้ เด็กๆลองทำเด็กๆลองเพิ่มให้ครูบุ๋มอีกหนึ่งตัวเด็กๆจะต้องมีปลาสองตัวนะเพิ่มอีกหนึ่งตัวให้หันหน้าไปคนละทิศทางทำยังไงเนาะ เด็กๆคะให้เพิ่มปลาอีกหนึ่งตัวลูกให้เพิ่มปลาอีกหนึ่งตัวนะ
ปลาบอง
ให้เพิ่มปลาอีกหนึ่งตัวแต่ว่าหันหน้าไปคนละทิศทางให้หันหน้าไปคนละทิศทางใครทำได้บ้างคะ
มันไม่ได้
มาเชิญค่ะโอเค แล้วให้เพื่อนดูก่อนหันหน้าปลาไปอยู่คนละฝั่งให้เขาหันหน้าชนกันใช้คำสั่งอะไรคะลูก
ดูทำได
สีอะไรคะสีอะไรคะ
้ ใช้คำสั่ง
สี การเคลื่อนไหวใช่ไหมการเคลื่อนไหวคลิกเลยค่ะลูก
หนูทำเป็น
ไหนเอ่ยดูเพื่อนนะ ให้ปลาหันหน้าไปอีกให้ปลาหันหน้าไปอีกหนึ่งทางใช้คำสั่งสีฟ้าค่ะลูก
เป็นคนน่ารัก
สีฟ้าค่ะแล้วก็หันหน้าไปทางไหนเอ่ยคนละทางกัน
ข้าง
ไม่ต้องต่อค่ะลูกอันนี้ออกไปใช่ไหม เอานี่เก็บไปค่ะลูก โอเคแล้วคลิกที่คำสั่งหนึ่งครั้งปุ๊บ เห็นไหมปลาเคลื่อน ปลาจะหันหน้าไปคนละทิศทางตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะโอเคตอนนี้เด็กๆจะมีปลาสองตัวนะใช่ไหม เด็กๆใส่คำสั่งได้เลยค่ะให้ปลาสองตัว ว่ายสวนทางกัน โดยใช้คำสั่งนี้นะ ลงมือทำได้เลยเป็นแบบนี้ ใครทำได้มั่งเนาะลงมือทำได้เลยสองตัวเก่งมากค่ะลูก ตอนนี้มีปลาสองตัวนะว่ายสวนทางกันไปสวยงามสวยงามลูกมีใครไม่เข้าใจไหม
ส่วนนี้
มีใครไม่เข้าใจไหมลูก
สิ่งที่มี
เก่งมากโอเค อันนี้ใช้คำสั่งนะลูกคำสั่งเดียวคือหันใช้คำสั่งให้เคลื่อนไหวไปทางเดียวกัน ว่าไงลูก
ที่มันทำ
ว่าไงคะลูก
ให้มันมา
อ๋อไม่ใส่คำสั่งแรกก่อนค่ะลูก ที่ โอเคธงสีเขียวว่าไงคะลูก อ๋อเพื่อนบอกว่าทำยังไงคะครูให้ปลามันมีเป็นหลายๆตัวใครทำได้บ้าง โอ้ใครดีให้ปุญญพัฒน์ก่อนนะคะให้ปุญญพัฒน์ก่อนนะโอเค เดี๋ยวปุญญพัฒน์จะมาโชว์ว่า เดี๋ยวปุญญพัฒน์จะมาโชว์ปล ปลาเป็นฝูงทำยังไงเนาะไปที่อะไรก่อนคะโอเค และไปที่เครื่องหมายอะไรเอ่ย ทำซ้ำใช่ไหมคะแล้วดึงออก คลิกทำซ้ำ แล้วดึงออกโอ้โห ตัวนี้จะมีกี่ฝูงนี้จะมีกี่ตัวดีลูก สี่หกเพื่อนบอกหกเพื่อนเชียร์หกตัวทำหกตัวให้เพื่อนหน่อยลูก ต้องคลิกทำซ้ำก่อนนะคะแล้วก็ดึงออกมาโอเค เยี่ยมมากขอบคุณค่ะติ๊กถูกเลยตบมือให้เพื่อนหน่อยขอบคุณนะคะ ทำได้ไหมลูกทำทันไหมลูก โอเคอันนี้เป็นตัวอย่างปลาฝูงปลาฝูง ว่าไงคะลูก
ถ้าเกิดว่าหนูอยากให้ปลามันขยับ
อ๋อเพื่อนถามว่าถ้าอยากให้ปลาขยับทุกตัวต้องทำยังไงต้องใส่คำสั่งทุกตัวใช่ไหมคะลูกเริ่มต้นจากธงสีเขียวก่อนว่าไงครับ
ผมจะบอกว่าผมทำแบบนี้
เอาแบบไหนครับผมขอดูหน่อย
คือการเอาปลาตัวเล็กๆเอาแบบเอามาวาง
44 องศา
แล้วก็เอามา
44 องศา
ลงใส่
เย็นมาก
ใช่แล้วไง
ครับ อ๋อ
เฮ้ยเราทำประเทศไทยด้วย
โอเคสวยมากเลยเด็กๆจ๋าการวาง
ครับ
ครับผม
ถ้าหนูเห็นอย่างนี้หนูจะพูดอย่างนี้เลย
โอ้โห ตอนนี้มีปลากี่ตัวก่อนตอนนี้มีปลาสองตัวนะ มีปูแล้วเหรอว่ายังไงคะ
พอแล้ว
อ๋อ หนูต้องเลื่อนคลิกก่อนค่ะใส่คำสั่งให้ปลาก่อนนะทีละตัวนะคะลูก แบบนี้อันนี้ตัวแรกนี่ไหนดูสิ โอเค ได้หรือยังคะทิศทางเดียวกันได้หรือยัง ปลาฝูงเพื่อนก็
มันไม่มีอะไรต่อ
ทำให้แล้วนะคะลูกทีนี้เด็กๆจ๋ามาดูบนหน้าจอค่ะลูกคำสั่งต่อไปคำสั่งต่อไปนะคะลูกเป็นการเคลื่อนที่สองทิศทางเด็กๆดูนะเป็นการเคลื่อนที่สองทิศทางทีนี้เราจะเลือกตัวละครปูขึ้นมาปูค่ะลูกแคลบแคลบ เพิ่มตัวละครปูขึ้นมาค่ะลูกเราจะใช้คำสั่งเริ่มต้นเดินซ้ายเดินขวาและเดินขวาอีกนะคะลูกเด็กๆลองทำตามคำสั่งครูอุ๋มก่อนดูบนหน้าจอแล้วใส่คำสั่งตามก่อนดูซิว่ามันแตกต่างจากตัวแรกไหม เด็กๆดูบนหน้าจอก่อนนะแล้วดูตามคำสั่งครูอุ๋มก่อนแล้วดูซิว่า เหมือนแตกต่างกับตัวแรกไหม เด็กๆเปรียบเทียบให้ครูอุ๋มหน่อยตัวนี้จะเป็นปูนะคะลูกตัวนี้จะเป็นปูนะเด็กๆเพิ่มปูขึ้นมาก่อนหนึ่งตัว นะคะลูกเด็กๆเพิ่มปูขึ้นมาก่อนหนึ่งตัวนะคะ ได้ไหมข้างหลัง ต่อไปเป็นปูแล้วนะเป็นปูแล้วนะลูกตัวปูแล้วนะคะ เป็นตัวปูแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะคะลูก อ่ะทีนี้เพิ่มปูขึ้นมาหนึ่งตัวครูเพิ่มปูเรียบร้อยแล้วนะ เด็กๆจ๋าอย่าลืมมุมใกล้มุมไกล ถ้าอยู่ใกล้นะคะลูกถ้ามุมใกล้แบบนี้ให้ตัวใหญ่ใหญ่แต่ถ้าอยู่ไกลอย่างเช่นอย่างนี้ปลาฝูงแบบนี้ให้ลดขนาดด้วยนะคะลูกลดขนาดใครลดขนาดปลาให้ครูบุ๋มได้บ้างอ้าวมาคนสนิทอ่ะให้คนสนิทก่อนนะคะลูกอ่ะ โอเคโอเคโอเคอ่ะลดขนาดปลาให้ครูบุ๋มหน่อยครูบุ๋มต้องการให้ปลาฝูงเนี่ยไปอยู่ด้านหลังแล้วตัวเล็กๆใช้คำสั่งอะไรคะลูก ใช้คำสั่งอะไรคะลดขนาดใช่ไหมสีอะไรคะ สีชมพูโอเคโอ้เล็กๆไปหน่อยลูกใหญ่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงเล็กไปนิดนึงเนาะ ขอใหญ่ขึ้นมาอีกหนึ่งค่ะ
ทำยังไงอะ
อีกหนึ่ง
ทำให้มันเป็นแบบเลื่อนอะเลื่อนยังไงเลื่อนไม่ต้องเสียเวลา
อ่ะคลิกเลย อ่ะโอเคกำลังสวยโอ้ใหญ่โอเคอ่ะขอบคุณนะคะ สามารถใช้คำสั่งย่อและขยายตัวละครได้นะคะอ่ะ ทีนี้เรามากลับมาปูลูกปูเรากลับมาปูนะ เรากลับมาที่ปูนะคะลูกปูนะ ทีนี้ปูเด็กๆใส่คำสั่งตามครูบุ๋มนะเริ่มต้นก่อนอ่ะเด็กๆจ๋าทำตามครูบุ๋มกันนะ